สวัสดีครับผมนายวุฒิพร ชูเชิดเลขที่ สาม ชั้นม หกทับเจ็ดครับ วันนี้มาแก้แบบทดสอบรายจุดประสงค์เรื่องปริพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ ข้อ หนึ่ง นะครับ จงหาค่าในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ห้า dx นะครับ ก็จะเป็น ห้า x บวก c นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ สอง x กำลังสอง dx นะครับ ก็จะเป็น สอง x กำลังสามส่วนสามบวก c นะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ สาม x สาม x ลบหนึ่ง dx นะครับ ก็จะเป็น x กำลังสี่ส่วนสี่บวก x บวก c นะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ x กำลังสองวงเล็บ root x dx นะครับผม ก็จะเป็น สองส่วนเจ็ดบวก เอ้ย สองส่วนเจ็ด x กำลังเจ็ด เอ้ย เจ็ดกำลังสองบวก c นะครับผม หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งส่วน x กำลังสี่ dx นะครับ จะเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสาม x กำลังสามบวก c นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ ลบสี่ ลบสี่ส่วน x dx นะครับ จะเท่ากับ ลบสี่ ค่าสัมประสิทธิ์ n x บวก c นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ รูทรากรากที่สามของ x นะครับ dx จะเท่ากับ สามส่วนสี่ x กำลังสี่ส่วนสามบวก c นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ dx ส่วนด้วย root x นะครับ จะเท่ากับ สอง x กำลังหนึ่งส่วนสองบวก c นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สี่ x บวกหนึ่งกำลังห้า dx นะครับ จะเท่ากับ สี่ x ลบหนึ่งส่วนยี่สิบสี่คูณ เอ้ยกำลังหกนะครับ บวก c นะครับ หนึ่งจุดสิบ นะครับ สอง x กำลังห้าส่วนสองลบสองส่วนห้านะครับ dx จะเท่ากับ สี่ส่วนเจ็ด x กำลังเจ็ดส่วนสองลบห้ากำลังเจ็ดบวกเจ็ดกำลังไอบวก เอ้ยห้ากำลังเจ็ด x กำลังเจ็ดส่วนห้านะครับ บวก c ครับผม ประมาณนี้นะครับ ข้อสองนะครับ จงหาสมการเส้นโค้งเมื่อกำหนดความชันของเส้นโค้งเท่ากับ สอง x ลบ สอง x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ และเส้นโค้งผ่านจุดลบสองศูนย์นะครับ y ก็เท่ากับ f ลบ x กำลัง เอ้ย สอง x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ dx นะครับ ก็จะเท่ากับ สอง x กำลังสามส่วนสามลบ สาม x กำลังสองส่วนสองบวก สี่ x บวก c นะครับ ต่อมานะครับ f ลบสองนะครับ ก็จะเท่ากับ สอง คูณลบแปดส่วนสามนะครับ ลบสามคูณสี่ส่วนสองนะครับ บวกสี่ลบคูณลบสองนะครับ เท่ากับเอ้ยบวก c ฉะนั้นศูนย์ก็จะเท่ากับศูนย์ก็จะเท่ากับลบสิบหกส่วนสามลบหกลบแปดบวก c นะครับผม เพราะฉะนั้น c จะเท่ากับห้าสิบแปดส่วนสามนะครับ เพราะฉะนั้นสมการเส้นโค้งคือ สอง x กำลังสามส่วนสองลบ สาม x กำลังสองส่วนสองบวก สี่ x บวก ห้าสิบแปดส่วนห้าสิบแปดส่วนสามครับผม ต่อมานะครับข้อสาม วัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง สี่ สี่ ที บวก สอง เอ็ม เอส กำลังสอง ขณะเริ่มต้นจับเวลาวัตถุชิ้นนี้มีความเร็วเท่ากับ หนึ่ง m ส่วน หนึ่ง m ส่วน s กำลังสองนะครับ และได้ระยะทางเท่ากับ สอง m จงหานะครับ สี่ ที บวก สอง เอ็ม เอส กำลังสองนะครับ s ศูนย์จะเท่ากับ สอง นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับ หนึ่ง เอ็ม เอส กำลังสองนะครับ v ศูนย์จะเท่ากับ หนึ่ง ครับผม ความเร็วของวัตถุเมื่อ t เท่ากับ สี่ วินาทีนะครับผม vt เท่ากับ สี่ ที บวก สอง dt นะครับ จะเท่ากับ สี่ ที กำลังสองส่วนสองบวก สอง ที บวก c นะครับ เท่ากับ สอง ที กำลังสองบวก สอง ที บวก หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น v สี่ เท่ากับ สอง สี่ เอ้ย สองกำลัง เอ้ย สองคูณสี่กำลังสองบวก สองคูณสี่บวก หนึ่ง นะครับ ก็จะเท่ากับ สามสิบสองบวกแปดบวกหนึ่งแล้วครับ จะเท่ากับ สี่สิบเอ็ด m ส่วน n นะครับผม ระยะทางที่วัตถุเคลื่อน ข้อ สามจุดสอง นะครับ ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เมื่อ t เท่ากับ เก้า วินะครับ st เท่ากับ สอง สอง t กำลังสองบวก สอง t บวก หนึ่ง dt นะครับผม เท่ากับ สอง x กำลังสามส่วนสามบวก สอง t กำลังสองส่วนสองบวก t บวก c นะครับผม ก็จะเท่ากับ สอง t กำลังสามบวกสามบวก t กำลังสองบวก t บวกสองนะครับผม ทีนี้นะครับ s เก้า ก็จะเท่ากับ สองคูณเก้ากำลังสามส่วนสามบวกเก้ากำลังสองบวกเก้าบวกสองนะครับ จะเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบหกบวกแปดสิบเอ็ดบวกเก้าบวกสอง ก็จะรวมกันเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรนะครับผม ต่อมานะครับ จงหาค่าแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ สี่จุดหนึ่ง f หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งส่วน x dx นะครับ ก็จะหาค่าไม่ได้นะครับผม สี่จุดสอง นะครับ f สอง หนึ่ง ห้า คูณกับ สี่ x กำลังสาม dx นะครับ ก็จะเป็น ห้า f สอง หนึ่ง สี่ x ลบสาม dx นะครับ ก็จะเท่ากับ ห้า คูณกับวงเล็บใหญ่ สอง x กำลังสองลบ สาม x สอง หนึ่ง เท่ากับ ห้า คูณกับ สาม จะจะเท่ากับ สิบห้า นะครับผม สี่จุดสาม นะครับ f ห้าสอง สาม x กำลังสองบวก x บวกสี่ dx นะครับ x กำลังสามบวก x กำลังสองส่วนสองลบ สี่ x ห้าสอง นะครับ เท่ากับวงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า ส่วนสองลบ ยี่สิบ เท่ากับ x เอ้ย เท่ากับ เอ้ย ลบ แปด บวก สอง บวก เอ้ย ลบ แปด นะครับ เท่ากับ สองร้อยสามสิบเอ็ด ส่วนสอง นะครับ สี่จุดสี่ นะครับ f สามสอง x root x dx นะครับ จะเท่ากับ สองส่วนห้า x กำลังห้าส่วนสอง สามสอง เท่ากับ สองส่วนห้า คูณกับ สามกำลังห้าส่วนสองลบสองกำลังห้าส่วนสอง เท่ากับ สิบแปดรูทสามลบแปดรูทสองส่วนห้านะครับผม สี่จุดห้า นะครับ f สามสอง คูณกับ x ลบหนึ่งกำลังสอง dx นะครับ จะเท่ากับ x ลบหนึ่งไปกำลังสามส่วนสาม สามสอง เท่ากับแปดส่วนสามลบหนึ่งส่วนสาม เท่ากับ เจ็ดส่วนสอง นะครับผม